ปึ๊บ อ่า อันเนี้ยผมเบ้ามาแล้ว แสงมันก็จะดีขึ้นนุ่มขึ้น แต่ว่ามันยังมืดอยู่ ผมก็จะปรับกำลังไฟเพิ่มขึ้นไปอีก ปึ๊บ เป็น หกสี่ อ่า ประมาณนี้ หนึ่ง สอง ปึ๊บ นี่ คราวนี้แสงเคลียร์เลยครับ เห็นไหมถ่ายภาพรัวนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งเป็นแบบถ่ายภาพรัวนะครับ แบบนี้นะ ผมจิ้มโฟกัสปุ๊บ ผมก็ถ่าย ปุ๊บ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  สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานนะครับ เจ้าตัวแฟลชนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้ถ่ายภาพในที่มืดได้แสงสวยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ตัวไฟต่อเนื่องมาจัดแสงนะครับ เราสามารถที่ใช้แฟลชตัวนี้เพื่อทำให้งานของเรานะครับ คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ บางทีไปเจอบางสถานการณ์เนี่ย เราไม่อาจใช้พวกตัวไฟต่อเนื่องได้นะครับมันไม่มีทั้งที่เสียบบ้างหรือว่ามันใหญ่ไปนะครับ เราก็จะใช้ตัวแฟลชตัวนี้นะครับ เพื่อทำให้เกิดแสงสว่างนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ รีวิวการใช้งานเจ้าตัวแฟลชของทาง NEEWER นะครับ เป็นตัว แซด ทู ซี นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่เพิ่งออกมาเลย ตัวนี้มีฟังก์ชันต่างๆมาให้แบบครบครันดีมากๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าตัว แซด ทู ซี เนี่ยมีทำให้กับตัวกล้อง สาม ค่ายหลักๆ ก็คือตัว Canon Sony แล้วก็ Nikon นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้กับตัวกล้อง Canon อาร์ หก นั่นเองนะครับ มาลองถ่ายภาพให้ดู มาลองใช้งานให้ดูว่าแสงที่ได้ออกมาเนี่ยดีไหม เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆดีไหม เป็นยังไง อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนว่าเขาให้อะไรมาให้บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งชุดนี้ใช้กับตัวกล้อง Canon นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ถ้าเกิดใครใช้กล้อง Sony เนี่ย ก็เลือกซื้อที่ตรงรุ่นกับ Sony นะครับ หรือว่าใช้ร่วมกับ Nikon ก็ใช้ตัวที่มันบอกเป็นรุ่นของ Nikon นะครับ อ่ะ ก็ราคาเท่ากันเลย หกพันเก้าร้อย บาท ก็จะได้กล่องแบบนี้ไปเลยนะครับ สำหรับ NEEWER แซด ทู ซี นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนเลยว่า for Canon นะครับ ถ้าเกิดเป็น Sony เขาก็จะเขียนว่า for Sony นั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูเลย ตัวกล่องของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ นี่ พอเปิดออกมาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกเนี่ยแน่นอนครับ จะเป็นกระเป๋าแฟลชนะครับ เขาก็จะให้กระเป๋าแบบนี้มาเลยนะครับ นี่ตัวแฟลชเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋านะครับ กระเป๋าเนี่ยจะเป็นนวมด้วยนะ แล้วก็เป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า NEEWER มาด้วยนะครับ ตัวแฟลชเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ เป็นแฟลชที่มีรูปตัวแฟลชเนี่ยเป็นแบบกลมๆแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอมีปุ่ม dial ต่างๆนะครับ ด้านข้างจะเป็นช่องเสียบแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนโหมด แล้วก็ตัวเสียบสายพวกสาย sync ต่างๆ นั่นเองนะครับ ส่วนหัวตรงนี้สามารถงอได้นะครับ ตรงนี้สามารถกดเงยก้มเงยงอได้หมุนได้แบบนี้นะครับตัวแฟลชตัวนี้สามารถหมุนได้แบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้หรือว่าจะตั้งแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าการใช้แฟลชเนี่ยมันจะต้องปรับทิศทางของแสงเพื่อเบ้าแสงด้วยนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานหลากหลายนะครับ เราสามารถที่จะปรับทิศทางของตัวแฟลชได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นเมาส์นะครับ เอาไว้เสียบเข้ากับตัว hot shoe ของกล้องนั่นเองนะครับ มันก็จะมีปุ่มหน้า contact เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว hot shoe ของกล้องนะครับ เพื่อ sync เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะ sync เรื่องของการใช้แฟลชด้วยนะอ่ะประมาณนี้รูปร่างลักษณะนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้สวยงามเลยอ่า ต่อมานะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็คือตัวคู่มือการใช้งานนะครับ เล่มใหญ่มากเลยนี่คู่มือการใช้งานนะ มีมาให้ในชุดนะครับ แล้วก็จะมีฐานตั้งนะครับ ฐานตั้งก็จะเป็นแบบนี้ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่เอาไว้ติดตั้งกับขาไฟได้ ในกรณีที่เออใครใช้ตัว trigger นั่นเองนะครับ trigger เป็นยังไง นี่ trigger ก็คือแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะใช้กันแบบติดหัวกล้องก่อนนะ trigger ก็คือตัวสั่งแฟลชแยกนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะติดกับหัวกล้องแล้วก็ตัวแฟลชของเราเนี่ยก็จะไปติดกับพวกขาไฟโดยใช้ตัวนี้เป็นฐานนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้แล้วนะครับ มันก็จะมีอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จแบตด้วยนะครับ มีมาให้ ต่อมานะครับก็จะเป็นฐานชาร์จแบตนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ เป็นพอร์ต Type C ด้านในนะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบเอาไว้ชาร์จตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับปึ๊บ แกะออกมาครับ อันนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะ นี่ แบตเตอรี่แบบนี้เลย เราไม่ต้องไปซื้อพวกถ่านชาร์จเนี่ยมาชาร์จให้เปลืองตังค์หรือว่าเสียเวลาละอ่าเปลี่ยนแค่ตัวเนี้ยก้อนเดียวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใส่ทีสี่ก้อนหกก้อนนะครับ ใช้แค่ตัวเนี้ยก้อนเดียวเลยนะ ซึ่งแบตตัวเนี้ยเขาให้ความจุมาถึง สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ ก็ใช้งานได้พอสมควรเลยนะครับอ่ะมีแบตเตอรี่มาให้นะครับ ปึ๊บตรงนี้ยังไม่หมดนะครับ ยังมีพวกสายเชื่อมต่ออีกนะ นี่จะมีสายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี to Type C นะครับ เป็นแบบนี้เอาไว้เสียบเข้ากับตัวนี้แหละ ตัวแท่นชาร์จนะครับนี่เอาไว้เสียบเข้าแบบนี้กับตัวแท่นชาร์จ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่นี่เวลาชาร์จเราก็เสียบแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปกับตัวแท่นชาร์จได้เลย ง่ายสะดวกสบายนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานเจ้าตัวแฟลชหัวกล้องตัวนี้นะครับของทาง NEEWER แซด ทู ซี ตัวนี้นะ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานเจ้าตัวแฟลชของทาง NEEWER นะครับ เวลาเพื่อนๆได้ไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่ตัวแบตเตอรี่เข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บแล้วเราก็กดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใส่แบตนะ แล้วถ้าเกิดเราจะเอาออกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนตัวนี้นะครับลงมาด้านล่างได้เลยนะ แล้วแบตเราเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาเองนะครับ เวลาใช้งานก็กดเข้าไปแบบนี้ การที่มีแบตแบบนี้มันจะสะดวกมากกว่าการที่เราใช้ตัวถ่านชาร์จนะครับ เราใส่แค่ก้อนเดียวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีสองก้อนงานใช้งานหนักๆเนี่ยมีซื้อแบตไว้เลยครับ เผื่ออีกก้อนหนึ่งเป็นสองก้อนนะครับ สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันได้อ่ะพอเราใส่แบตตัวนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องนะครับก็จะมีไฟป้อนเข้าไปแล้ว เวลาเปิดใช้งานนะครับ ตัวปุ่มไดออลด้านตรงกลางเนี่ยเรากดไปเลยครับปุ๊บ หน้าจอเขาจะติดมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมว่าหน้าจอของเขาเนี่ยบอกค่าทุกอย่างแบบละเอียดมากๆเลยนะครับ เราสามารถเลือกปรับตั้งค่าได้ ที่ตัวนี้เขามีบอกกำลังไฟนะครับ ยิ่งตัวเลขน้อยนะ ตัวนี้มันจะให้แสงสว่างเยอะมากๆเลย ยิ่งตัวเลขเยอะมันจะ ให้แสงสว่างน้อยนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลย เดี๋ยวนี้ผมจะบอกวิธีการใช้งานแบบเบสิกไม่ได้ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าตัวแฟลชเนี่ยมันจะมีโหมดการใช้งานแบบต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้บอกเบื้องต้นก่อนว่าแฟลชตัวนี้มันใช้งานยังไงนะครับอ่ะก็มีไดออลตรงกลางตรงนี้ปรับกำลังไฟขึ้นลงนะครับ ซึ่งตัวนี้มีกำลังไฟ เจ็ดสิบหก วัตต์ค่อนข้างสว่างนะ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีโหมดซูมโหมดอะไรต่างๆมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโหมดพวก manual นะครับ หรือว่าโหมด auto ต่างๆนะ อันนี้ก็จะมีบอกเรื่องของสัญลักษณ์การเปิดโหมดต่างๆนะ ด้านล่างก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเรื่องของเสียงแล้วก็แบตเตอรี่บอกด้วยว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของแฟลชเนี่ยเหลือกี่ขีดนะอ่าหน้าจอเนี่ยสวยงามมาก อันนี้นะครับผมก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็สไลด์ใส่ได้เลยนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ มันจะคอกแคกคอกแคกนิดนึงนะครับ เราก็ทำการกดแล้วก็ล็อกได้เลย แน่นแล้วครับ แค่นี้เองวิธีการใส่นะ แล้วก็วิธีการเอาแฟลชออกนะครับ ก็ง่ายครับเหมือนเดิมเลยคือกดไปที่ตรงนี้แล้วก็หมุนมาทางฝั่งนี้นะครับ เราก็ค่อยๆสไลด์ตัวแฟลชออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปก็เหมือนเดิมก็คือสไลด์ใส่เข้าไปปั๊บให้สุดแล้วก็กดล็อก แค่นี้ก็แน่นแล้วครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายภาพกันนะครับ ในที่แสงน้อยประมาณนี้นะ ซึ่งโหมดที่ผมใช้ถ่ายภาพประจำเนี่ยจะเป็นโหมด M นะครับ เราก็สามารถปรับไปได้เลย ตั้ง speed shutter ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ไม่เกิน สองร้อย นะครับ อันนี้ผมก็ใช้โหมด manual ตั้ง speed shutter สองร้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะตั้งค่าเพื่อถ่ายรูปอะไรนะครับอ่ะตอนนี้ผมตั้งไว้ประมาณนี้เพื่อจะถ่ายภาพในที่แสงมืดมากๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กำลังไฟตรงนี้เราก็สามารถปรับกำลังแฟลชได้ประมาณนี้อ่าหมุนที่ dial ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ที่เห็นว่ามันสว่างอยู่เนี่ยคือมันมีไฟต่อเนื่องอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านหลัง ผมจะปิดไฟต่อเนื่องปึ๊บอ่าเห็นไหมคราวนี้เป็นการถ่ายย้อนแสงออกไปที่หน้าต่างเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมก็จะหักหัวแฟลชไปที่ตัว product นะครับ แล้วผมก็ลองถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันกำลังไฟน้อยสุดนะครับ เลขสองห้าหกปุ๊บ ผมกดถ่ายปุ๊บ นี่อันนี้คือรูปภาพที่ได้ออกมาคือมันแสงแข็งมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แฟลชยิงตรงแบบนี้ส่วนมากจะมีนักข่าวนะครับ พี่ๆนักข่าวที่เขาจะใช้แฟลชยิงตรงเข้าไปแบบนี้เพื่อทำให้ speed shutter เร็วนะครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศได้ทันนะ แต่บางทีเราถ่ายพวก product แบบนี้เหมือนผมถ่าย product นะครับ มันอาจจะทำให้แสงแข็งมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปรับหัวแฟลชขึ้นมานิดนึงนะครับ เบาตัวหัวแฟลชขึ้นมานิดนึง เพื่อทำให้แสงเนี่ยมันไม่โดนตัววัตถุของเราตรงๆนะครับ มาเราลองถ่ายใหม่หนึ่งสองปึ๊บอ่าอันเนี้ยผมเบ้ามาแล้วแสงมันก็จะดีขึ้นนุ่มขึ้น แต่ว่ามันยังมืดอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็จะลองปรับไปที่หนึ่งสองแปด ผมวัดแสงปุ๊บกดถ่ายอ่าอันเนี้ยภาพสว่างขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ผมก็จะปรับกำลังไฟเพิ่มขึ้นไปอีกปุ๊บเป็นหกสี่อ่าประมาณนี้หนึ่งสองปุ๊บนี่คราวนี้แสงเคลียร์เลยครับ เห็นไหมเราสามารถที่จะปรับลดกำลังแฟลชได้ผ่าน dial ตรงนี้ ถ้าเกิดเราถ่ายแล้วมืดไปเราตั้ง speed shutter ไว้หนึ่งทับสองร้อยแล้วเนี่ยต้องการที่จะถ่ายแบบค่า speed นี้เลย เราก็สามารถที่จะมาปรับพวกกำลังแฟลชตรงนี้ได้ มืดไปปรับกำลังแฟลชสว่างไปปรับกำลังแฟลชตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะผมสามารถยิงรัวได้ ผมสมมุติว่าผมตั้งเป็นถ่ายภาพรัวนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งเป็นแบบถ่ายภาพรัวนะครับ แบบนี้นะ ผมจิ้มโฟกัสปุ๊บ ผมกดถ่ายปุ๊บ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 เห็นไหมมันสามารถรัวภาพได้ เห็นไหมว่าแฟลชทำงานหนึ่งสองเห็นไหมแฟลชทำงานทันนะครับตรงนี้อ่าแล้วภาพที่ได้ก็แสงค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดเราปรับลงมาอีกล่ะ สักสามสองอ่าประมาณสามสองตรงนี้นะครับปุ๊บผมจะลองถ่ายหนึ่งรูปปุ๊บนี่ อ่าคราวนี้คือแสงเคลียร์อ่าอันนี้คือการทดสอบเบื้องต้นให้ดูนะครับว่าแฟลชตัวนี้ให้แสงยังไง แล้วก็ใช้งานง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ แฟลชตัวนี้ค่อนข้างสว่างใช้งานง่ายมากๆนะครับ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยบอกแบบชัดเจนเลย แล้วก็เรื่องของตัวเลขกำลังแฟลชง่ายมาก การเปลี่ยนโหมดนะครับ จากด้านข้างก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็นโหมด M โหมด Multi อะไรต่างๆ หรือว่าโหมด ที ที แอล เนี่ยก็มีให้ใช้งานนะครับ นี่ปรับได้ง่ายมากๆเลย และนี่นะครับก็คือแฟลชของทาง NEEWER แซด ทู ซี นะครับ เป็นแฟลชติดหัวกล้องนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยถือว่าจบในแฟลชตัวเดียวเลยนะครับ ทั้งหน้าจอทั้งแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อถ่านชาร์จมาใส่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยสวยใช้งานง่ายสำหรับคลิปหน้านะครับ เรายังมีอุปกรณ์แฟลชอีกหลายตัวเลยนะครับ ของทาง NEEWER เนี่ยมารีวิวการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ